บรรยากาศยามเช้านะครับที่พัก บึงโขงหลง เช้านี้ก็เป็นวัน ออกพรรษานะครับ ชาวบ้านก็มาทำบุญเป็นวันพระใหญ่ คณะเรานะครับ ก็ถือว่าได้มาร่วมบุญ
ไปทางไหน
ผมยิงข้างไหนหันหน้ามาทางนั้นนะครับ
อันนี้ อันเว้าดีน้ำเนี่ย
นี่ก็มาถึงที่ศาลปู่อือลือนะครับ วันนี้ จัดสรรมาโดยเฉพาะเลยครับ
สติตอนที่ตายก็จะกลายร่างเป็นนาคไม่สามารถคืนร่างเป็นมนุษย์ได้และการเรื่องให้ชื่อบทนางเศรษฐีแต่ปรากฏว่า ก็ทวงถามพญานาคเป็นพ่อทวงถามสมบัติ ก็บอกว่า
อันนี้ เมื่อกี้เล็กไปครับอันนี้จัดใหญ่มาเลยครับ
ถ้าอยากไปไหว้ข้างในก็ไปได้นะข้างใน ศาลใหญ่ 1 2 3อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
ท่าเรือนะครับ เราก็จะต้องลงเรือครับ
เป็นดอกบัวมันไกล
อืม
วันที่สามเริ่มอ่อยแล้ว
มือครับมือชีพมีแล้ว บริเวณเกาะดอนโพนะครับ เข้าไปกราบปู่ด้านในนะครับ เขตห้ามล่า ครับ เชิญด้านในเลยครับ ด้านในเลยครับ ครับนี่ก็เป็น องค์ปู่อือลือนะครับ นี่ก็เป็นศาลปู่นะครับ อยู่บนเกาะดอนโพ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ได้เที่ยวทุกปี อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ห้ามล่าสัตว์เขตห้ามสัตว์อยู่ในกรมอุทยานสัตว์ป่าและพืชพันธุ์
ก็เป็นเมืองของท่านนะครับ ท่านปู่ลือ ความงามบังเกิดขึ้นแล้วครับผม เรามาถึงเกาะดอนโพนะครับทุกท่าน อธิษฐานขอพรได้เรียบร้อยทุกอย่างสมปรารถนาครับ
กล่าวตามผมนะครับ พุทธบูชา มหาเตชวันโต
ครับ
อย่างละ3 ทีนะครับ
โอ้โห นี่ โอ้ นี่ สะเทือนเลื่อนลั่น
โอ้แรงเยอะเว้ย โอเค
ตามธรรมเนียมปฏิบัติเราต้องถือชีพทุกครั้งที่เราลงเรือนะครับผมขออนุญาตนี้ข้อนี้สำคัญนะครับสำคัญมากเลยไม่งั้น
ถึงที่บริเวณทางเข้า ด้านในวัดห้วยหินแหบครับ
พญานาคเล่นน้ำ
มาถึงที่ห้วยหินแหบครับ ถึงองค์พญานาคนะครับ ด้านหน้าของเรา ชัดเจนเลยครับ นี่ก็คือ นี่ครับ มหัศจรรย์แห่งขุนเขานะครับ นี่ห้วยหินแหบ
ต่อให้นะครับ1 2 3ท่านมายืนฝั่งนี้ครับยืนตามผมมาครับ มีหินแบบนี้แต่เดิมไม่ได้คนไม่ได้บอกว่าเป็นหินพญานาคเขาเรียกว่าหินแห่แห่ภาษาอีสานแปลว่าเข้ด้านนี้ครับนี่ครับนี่ครับแต่เดิมเป็นหินจระเข้เขามองว่าเป็นจระเข้ แต่ตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์นะครับ เดี๋ยวท่านมองไปทางด้านนู้นนะครับของตรงกลางเดี๋ยวผมไปหมดด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ทุติยัมปิ กายวาจาจิตตัง วิสุทธิเทวา ปูเชมิ ตติยัมปิ ประมาณ music ผมทำคลิปประมาณ20 วินาทีนะครับ เริ่มนะครับ
นี่ก็เป็น กำลังปั้นองค์ท่านนะครับ นี่เป็นองค์จากข้างล่างนะครับ ก็กำลัง สร้างองค์ท่านนะครับ เราก็เข้าสู่ เมือง บางบทนะครับ เมืองบาดาล เป็น ตำนานความเป็นมาของหินแหบจระเข้ยักษ์ ถึงพ่อปู่ศรีสุทโธ นาคองค์ใหญ่ ที่คอยดูแลปกปักรักษา เจ้าอาวาสก็มาคอย รับ คณะนะครับ
คุณ เดี๋ยว ขอแก้วเปล่าขึ้นไป 2 3 ทำงาน1 2
ถึงที่คำชะโนดแล้วครับตอนนี้ จุดรับบัตรคิวเข้าข้างในครับผม นี่ก็ผ่านการ เอ็กซเรย์ใบหน้าสแกนใบหน้า
ใครจะเข้าไหว้รับไปคิวก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัตรคิวรับไปคิว
มีจุดสำหรับ วางรองเท้านะครับของคณะต่างๆ
ที่มาแล้วยังไม่ได้เครื่องสักการะบูชามานะครับ
ก็เป็นจุดสำหรับเข้าสู่ด้านในนะครับ
ก็เดินตรงมาก่อนนะครับมาบูชาเครื่องสักการะบูชามาไปนะครับตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่จะมีเครื่องโอกาสที่เราตั้งใจมานะครับมาบูชาเครื่องสักการะบูชามาไปกับพระคุณปู่ย่า
วิดีโอ
เราที่ตั้งใจมาแล้ว
นี่ก็มาถึงบริเวณศาลนะครับ ของพระ ศรีสุทโธครับผม เป็น พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับอยู่ด้านใน
บนสะพานก็เดินลงเลยนะครับเดินเข้ามาข้างในนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับไม่มีอะไรเลยมือ10 นิ้วขอพรจากปู่จากย่าเราได้ ทางเปิด ธรรมังเปิด สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่ เปิดโชค เปิดลาภเปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข เปิดบุญบารมี
อันนี้ก็เป็นต้นมะเดื่อยักษ์ครับผม
ยักษ์มากไหมคะ
เนี่ยครับยักษ์ใหญ่เลยครับผมตรงนี้
อ๋อ ยักษ์มากโอเคยักษ์ไหล่ซ้ายหรือยักษ์ไหล่ขวาคะ
ครับผม ได้ทั้งสองยักษ์ครับ
อ๋อ แล้วแต่จะยักษ์ข้างไหน
ขอพรนะครับ อันนี้เป็นคลังสมบัติของพญานาคนะครับ เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินเวียนไปเป็นการเวียน รอบหนึ่ง
ครับขาวไปหมดแล้วครับ2 วันที่ผ่านมานี่ครับ เป็นบริเวณบ่อน้ำนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นลงนะครับ ตามความเชื่อนะครับในสิ่งที่ องค์ศรีสุโธนะครับปู่ก็จะเดินทางสู่แม่น้ำโขงนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ นี่ก็เข้าสู่ห้องจัดแสดงด้านในนะครับ
ดูไปเยอะแล้ว เหลือไว้นิดหน่อยเอง
ท่านครับผมขออนุญาตสรุปให้ท่านนิดนึงนะสูตรตั้งไว้ลงมาปรากฏว่าเจอของโบราณเอาไปพิสูจน์ปรากฏว่าพอสูตรด้วยกระบวนพิสูจน์ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางโบราณคดีปรากฏว่าพบว่าอายุนับพันปีนะครับนับ5,000 ปีนะครับ แล้วพอกระแสตื่นเริ่มปล่อยข่าวไปพอปล่อยข่าวมาแล้ว 2,000 ปีบวกกับ2,000 2พอ2,000นะครับ5,000มัน สมัยก่อนอาจารย์เคยหรือมีอะไรที่แง่มันอยู่ข้างล่างขึ้นไปด้วยนะครับ เจ้าที่มีไหมครับ
นี่ครับเราได้มาเห็นบ้านเชียงครับบ้านเชียง มาถึงแล้วบ้านเชียงครับผม ตอนนี้ก็เป็นการรวมมรดกโลกนะครับผม
ครับ1 2 3
มาถึงบรรยากาศของร้านอาหารบึงไม้หอมนะครับ
ไม่เคยถ่ายทันเลย
ครับผม
ได้หน่อยเดียว
วันนี้พี่โบจะแนะนำอะไรอร่อยนะครับ
ยังไม่ได้ชิมเลยไม่รู้เหมือนกันแต่ดูหน้าตาดีทุกอย่าง
มาถึงที่พิพิธภัณฑ์ หลวงตามหาบัวนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน ก็เข้าสู่ด้านใน สวยงามครับ1 2 3เดินทางครับ นี่พิสูจน์ความ สวยงามนะครับแล้วก็พิสูจน์หินว่าร้อนจริงไม่จริงครับ
ก็ไม่ร้อนเหมือนกัน
<laughs> ครับผมวันนี้แดดดียังไงก็ร้อนนะครับผม
ร้อนขนาดนี้ก็โอเคนะ
นี่หลังจากชมด้านล่างแล้วก็ขึ้นมาชมด้านบนนะครับผม โอ้โหวันนี้ เราขอแดดครับแดดมา ไม่เอาฝน มาถึงบริเวณพระวิหารด้านบนนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปกราบพระด้านใน
เขาก็ตั้งใจจะไม่ให้ไม่มี
โอเค ขอจัดระเบียบนะครับ ชันเข่าขึ้นครับท่านนายพล โอเค ได้นะครับไม่มีใครแล้วขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะครับโอเคมองกล้องครับ1 2 3 1 2 3ต่อไปเทพนมครับ ยืดตัวขึ้นหายใจลึกๆยืดอกขึ้น ดูสง่าสง่านะครับโอเค1 2 3 1 2 3
ก็เดินบริเวณด้านระเบียงของวิหารเพื่อไปกราบ อัฐิของหลวงตาที่เจดีย์ครับ นี่เราก็มองเห็นเจดีย์อันงดงามครับของหลวงตาสร้างได้สวยงามมาก
1 2 3
บริเวณเจดีย์ที่ นำอัฐิหลวงตามาไว้ด้านในนะครับ
เตรียม present งานตลอดเลย ขยันมาก
เป็นอัฐิหลวงตานะครับ เชิญด้านในเลยครับ กลับไป กราบอัฐิหลวงตาด้านในครับ นี่ศาลาครับ ของหลวงตา
ไม่ต้องลงก็ได้1 2 3
นี่ก็ไปที่กุฏิหลวงตาครับ
อันนี้ระหว่างเดินผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า ท่านอาจจะเคยได้ยินตอนที่
นี่ก็เป็นบริเวณ ห้อง นิพพานของหลวงตา แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็น อัฐิหลวงตานะครับ
พนมมือครับพนมมือได้เลย อันนี้หน้าปกติเป็นเลนส์วายๆหน่อยนะครับ1 2 3ต่อไปเลนส์ซูมปกตินะครับ เพราะว่าปกติพระก็ท่านข้างบนใช่ไหมครับ
ขอเวลาที่นานแล้ว
ทำหน้าสวยๆนะครับเดี๋ยวเราใช้ได้ครับ
แต่จะบอก
มา43คนแต่วันบ่าย 3
โอ้
ภายในจังหวัดอุดรธานีนั่นเองซึ่งพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีในขณะนี้เรามีนิทรรศการให้ชมถึง2ที่ด้วยกันก็คือการ และเราก็จะมีนิทรรศการหมุนเวียนก็คือมองอุดรผ่านอดีตซึ่งอยู่ในห้องโถงของเราเดี๋ยวเราค่อยลงมาจากตึกแล้วเราจะค่อยเข้ามาดูภาพเก่าๆของเมืองอุดรธานีกัน โอเคครับส่วนห้องนี้จะเป็นห้องแรกของการจัดการภายในพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี ห้องนี้มีชื่อว่าเมืองที่มีชีวิต ที่หน้าที่ทางคณะได้เห็นนี้จะเป็นแผนที่เขียนคนมาก่อนนั่นเองครับถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองลำดับที่7ตารางวาละ 180,000 บาทนั่นเองครับส่วนทางด้านหลังของพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีขอเชิญชวนล่วงหน้าอีก2 ปีเดี๋ยวจะได้เจอกันแน่นอนครับซึ่งทางจังหวัดอุดรธานีนี้มีการตรุษจีนจะจัดทุกเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เขาจะเนรมิตถนนที่ชื่อว่าถนนประจักษ์ศิลปาคมเนี่ยถนนทั้งสายเนี่ยให้เป็นถนนที่มีชื่อว่าชัยนาทโดยเป็นพระราชดำริของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมชนนีพันปีหลวงท่านเล็งเห็นว่าเองทางพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีจึงจัดแสดงตัวไทโลไมต์ที่กำลังว่ายน้ำอยู่จอยชิตัลให้กับนักท่องเที่ยวได้ ชมด้วยนั่นเองครับซึ่งไทโลไมต์นี่จะเป็นตระกูลเดียวกันกับแมงดาทะเล
จริงไดโนเสาร์ต้องยังอยู่นะ
ได้ครับ
เห็นมันมีอยู่อันเดียวไง
ถ้าของจริงนี้จะต้องทั้งพืชและก็สัตว์นั่นเองโดยในภาคอีสานเนี่ยเราก็เอาเพื่อลดปริมาณของคนเป็นโรคคอพอกของคนอีสานนั่นเองโดยแหล่งเกลือสีใหญ่นี้แล้วพอเนี่ยจะเป็นอยู่ยุคตอนปลายที่เรียกว่าลายเขียนสีนั่นเองครับ นี่ครับเป็นด้านนี้นะครับกับเจ้าจอมมารดาสังวาลเป็นพระราชโอรสในลำดับที่ 25 แล้วก็เป็นพระนุชาตามท่านทรงเป็นต้นสกุลทองใหญ่มีหม่อม 19 หม่อมแล้วก็มีพระโอรสพระธิดาถึง 23 พระองค์ถ้าได้ไปดูใกล้ๆเป็นเมืองของจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างมากเพราะว่าท่านเนี่ยได้เดินทางมาปราบฮ่อในปีพ.ศ.
ผมเคยท่องแต่ผมจำไม่ได้ เราได้
2420
นะครับ 1 2 3ครับนะครับ ถ่ายว่า
ส่วนห้องนี้มีชื่อว่าศรีอุดรครับเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองอุดรธานีครับส่วนใหญ่มักจะเป็นศิลปินเลยยกตัวอย่างเช่นก็มีผลธนสุนทรนิสิตเก่าโรงเรียนสตรีราชินูทิศด้วยครับมีไม้พิรมพรมนตรี ส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องที่มีชื่อว่าอาริยโสงครับเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นสายของหลวงปู่มั่นในวิกฤตการณ์รศ112นั่นเองท่านก็ได้เดินทางมาสร้างบ้านแปลงเมืองกว่าจะมาเป็นเมืองอุดรธานีร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองนั่นเองครับโดยมีพระยาศรี
ชาวจีนพ้นทะเลจากเมืองจีนโดยตรง แต่ชาวจีนระลอกที่สองนั้น
เป็นยุค GI นะครับ ตรงนี้ เริ่มมีโรงหนังโรงละคร ฐานอเมริกาเข้ามานะครับ ก็เป็นยุคใหม่ ที่เริ่ม มาถึงยุคแห่ง นวัตกรรม
คนที่เคยออกไปข้างนอกจึงเริ่มทยอยกลับมา
สามล้อตุกตุก
อาคารใหญ่ๆดีครับ1 2 3 1 2 3ขออนุญาต ชู
ตอนนี้เริ่มวินกันแล้วครับ
ด้านนี้เลยครับ แล้วนึกภาพนะครับว่าตอนปี 2428 เกิดกบฏไต้เผงปราบจีนฮ่อกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมต้องเดินทางจากกรุงเทพขึ้นมาที่นี่มาตั้งค่ายที่หนองคาย ตอนนั้นบ้านเดือมาแค่ไม่ได้
ก็มากราบขอพรนะครับ
131 ปีนะครับเมืองอุดรนะครับนับปีนี้นะครับนะพอตั้งบริเวณการนำไม้คูนนะครับไม้ที่ทำนั้นคือไม้คูนนะครับ
พระพุทธโพธิ์ทอง
สีเมืองนะครับและหันหน้าไปทางนะครับนะและพอหันหน้าไปเทพนี้เพราะเนื่องด้วยเป็นเทพประจำทิศเหนือนะครับคือที่สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมังสรณังคัจฉามิก่อนนะครับเป็นที่สอง รำลึกในใจนะครับไหว้ถึง เชื่อไปถึง ดวงวิญญาณของ
โอเคก็ได้มากราบแล้วนะครับศาลหลักเมืองท้าวเวสสุวรรณครับ1 2 3นี่ก็มาถึงที่ ศาลปู่ย่าครับ ศาลเจ้าปู่เจ้าย่า
เต่าดำก็จะสูง
ก็เป็นเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ ประทับอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็เดินชมบรรยากาศ นะครับ นี่ จ็อกกิ้งครับจ็อกกิ้ง มาถึงศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนครับ ตอนนี้เข้าชมบรรยากาศด้านในนะครับ สวัสดีครับพี่โจนั่งอยู่นานเท่าไหร่แล้วครับท่าน โอ้ ท่านอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะครับ ผมไม่ไปไหนเลย ไม่คุยกับใครด้วย
ผมจื้อใช่ไหมอ่ะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าหน้าที่ปั้นอ่ะทำไมออกมาเหมือนโจเหวินฟ้า
เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่โจหวนฟ้าแสดงเป็นขงเบ้ง
เนี่ยผมไม่เหมือนมีจิ้นเนี่ย
ครับ
ทีนี้สุมาอี้
ครับ
สุมาอี้นึกว่า เบ้งเนี่ยมีเลขคนนั้นอย่าง
ที่ร้านอาหารนะครับของโรงแรมอัมมาน มื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
ไม่น้องจุ๋มให้มาด้วยเหรอ
อะไรนะครับ
แม่ที่จอดอยู่ภูเก็ตยังให้เลย
นี้มื้อค่ำก็จบที่อัมมานนะครับ ห้องอาหารสไตล์ ตุรกี
เลี้ยงนี่เพราะว่า อ๋อคารวะเลย